เบิ่งครับ ทีมอัน
นะครับพี่น้อง
เสียแหครับน้องก็เป็นน้องจังซี่ครับน้องเป็นน้องธรรมชาติครับพี่น้อง
ยิ่งมาซาดี
โอ้มีฮอนนกเป็ดครับพี่น้องเห็นนกเป็ดบ่น่ะ
นะครับ
คุณครับ
เราเรื่อง
แหแหฟังครับคน น้องยาวคนเลยก็เลยบ่เต็มน้องบัดนี้สนุกวังเลือกเนาะ
มือ
ครับ
น้องเป็นยาวๆเนาะ
น้องยาว
น้องเป็นยาวๆเป็น
คนจะสิเต็มบ่เต็ม
บ่เต็มน้องดอก
อย่างแม่แม่
ยาวๆคันเออคันคันเป็น
สิลงหนองลงมาได้ได้
แบบ ต้อมๆเนี่ยอย่างน้อยนี่คือสิเต็มอยู่เนาะอันนี้เป็นดอนตะปูเนาะ
แม่นครับมันมันยาวมันเป็นดอนตะปู
ครับเป็นดอนเชิงกลางครับพี่น้องให้เบิ่งครับ
ว่าซั่นเพิ่นว่า
เป็นดอนเชิงกลางแล้วก็เป็นหนองโค้งไปเลยเนาะ คุณครับบรรดาเซียนแห่กันมา แต่ว่าสิเต็มหนองว่าเพราะว่าบ่แม่นวันเสาร์วันอาทิตย์ครับพี่น้องเป็นวันธรรมดาบ้านนี้แม่นว่าล่ะ
แม่นครับก็จะ
มาแต่ไสพ่อ
มาแต่พนมไพรครับ
พนมไพรเฮานี่เนาะ
ครับ
มื้อใดเพิ่นเล่นปลาบึกไงก็
วันที่ยี่สิบเอ็ดครับบึงลับ
บึงลับเนาะ
ครับบึงลับบ้านอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดพุ่นละบ้านโพน้อยพุ่นละครับ
เนาะ เนาะ ครับน้องดังเลยเนาะ
ครับหนองดังลงแต่ปีห้าสี่พุ่นละผมก็จะมาลงอีกสิบปีพอดีละ
นั่นละบ่มีไผกล้าต้องเนาะ
<laughs> เพิ่นดูแลรักษาดีอยู่ครับหนอง
ครับครับ ปลานี่ร้อยโลขึ้นแล้วเนาะ
ก็เห็นเห็นบ่อนอยู่ครับก็ว่ามันตัวใหญ่คักอยู่
น้องนั่นขึ้นมา สำงัวเลยน้ำละเจ้
ผมไปมึง ผมไปมึงก็เห็นซ้ำข้อยเกียบหัวกูละว้า
<laughs> เอาครับพี่น้องเดี๋ยวถ้าติดตามชมครับ เดี๋ยวอ่านวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ
ครับวันที่ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ดมีนานี่แหละครับ
อ่าน้องรับครับผม
ใกล้สิฮอดแล้วล่ะครับ
เดี๋ยวไปไปเบิ่งปลาใหญ่กันมื้อนี้ก็สิมีบ่ปลาใหญ่ขึ้นว่าน้องนี่
ก็นั่งเดี๋ยวมึงก็สิเป็นตามีของเพิ่นอยู่ดอกครับ
อ่าแต่ว่าส่วนมากก็สิเป็นปลาธรรมชาติหลายเนาะ
ตัวละ ครับเป็น
น้องน้องแบบนี้ เพราะว่ามีฮอดนกเป็ดแม่ก็สิว่าพี่น้อง นกเป็ดบินอยู่เพิ่นบ่ต้องเนาะรอนี้เนาะ
แม่น แต่
นี่ครับ
เห็นมีห้อยคนหากินหายาก
มีบ่ มีบ่
ฮะ
บ่มีดอกเนาะ
บ่บ่มี
เนาะปลาพื้นบ้านเท่านี้ละเนาะ
ธรรมชาติปลาคอปลาดุกปลาอย่างนี้ละ
อ่าปลาตองไปยังซั่นเนาะ ปลาตองบ้าน เอาถ้าที่ตามชมครับมาจากพนมไพรครับ
ครับมาจากพนมไพร
เอาเอาเบิ่งเอาพี่น้องคุณ ธรรมชาติอีหลีครับน้องนี่เป็นยาวๆพุ่นละ ถ้าย่างนี่บ่ต่ำกว่าร้อยไร่เด้อคิดว่ามาเบิ่งแห่ฟังครับพี่น้อง <laughs> ปิ้งปลาขาวเจ นี่ครับโอ้ว่านสองสามบาท โอ้ปลาสลิดกับตัวใหญ่เลยเนาะพ่อเนาะเออแต่ว่าคนบ่คนบ่บ่เต็มหนองนี่แล้วมันสิได้บ่ละปลา ปลาขาวสร้อยครับผมปลา ปลากระเดิดปลาชิลิดปลาตอง เอา เพิ่งลงดอกสิได้ดอกมื้อนี้คิดว่า ถ้าแต่ลงบ่ถึงประมาณสักยี่สิบนาทีครับพี่น้องคนบ่เต็มหนองปะว่านแหครับ จวด โอ้ เอาเดี๋ยวย่างมาเบิ่งส่วนนี้ไปฮอดจะเข้ากันครับพี่น้องว่าเพิ่นเป็นยังไงปลา ตัวปลามันย่างเบิ่งจักห้านาทีสิบนาทีดู มีแต่บ้านมักเอาเลยปลาบอดดีปานนี่ เขาวะ เอาแหงงมมาโลด <laughs> งานนี้ เอา เดี๋ยวเพิ่นสิ ให้มันเห็นพื้น ปลาใหญ่ก็สิมีอยู่ดอกพี่น้อง เอาแม่บอดแล้วนี่ครับพี่น้องเอาไป ฮึบ เอาจอบอดละน้องนะครับฮึบโอ้ยถือคัก เอา ดู เอาเริ่มกวนแล้วปลาสิไปใส่ ที่บ่ตื่นสิ <laughs> น้องบ่มีคนต้องเป็นจังซี่ละ ที่ใครน้ำไหล โอ้นกเป็ดครับมีนกเป็ดบานนี่เอา อุ่นบินไปบินมาอยู่บาน <laughs> ไม่เอาที่ <laughs>
เอามาไว้จะแหงเอาไว้จักหน่อยได้เด้อนี่ เอาเราไว้จักหน่อยนะ
นะ ไหน ฮึบอืดถือครับ ถือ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  ถือถือถือเออ ถือครับ
พอแล้ววะ โอ้ยกระจอก
เอา ออกเลยติหรือจังได้เอา เอาแม่เอาแม่
โอ้ย
เออปลาสลิดไงครับพี่น้อง
นี่มันจังแม่นนี่นี่นี่เออนี่
โอ้นี่ครับผมโอ้ยช็อตเด็ดครับเอา
นี่ พูดอ่ะโอ้ย
เฮ้ยของแท้เลย
หักลงบาดนี่พูดน่ะ
ในช็อตเด็ดเลยปลาธรรมชาติไปป่ะ
หาเอ็ดเล็ด เออ นี่ ของแท้ครับหักบ่
อ่า แขนเลยครับพี่น้องเป็นได
เอาห้องเอาห้องฟิตเอาห้องฟิต
เออโอ้
นี่ เอาห้องฟิต เฮาก็ได้บ่ต้องงุ้มนี่เห็นบ่นี่
ไงห้าว
ยังอีก
คือคือกันนี่ก็ได้ครับนี่
นี่
อ๋อบักไงเลยครับพี่น้องนี่
โอ้ยพูดน่ะมึงดูน่ะว้า
ยอดห้าวเอาเลย
เฮ้ยหาว่าบ่ต้องงุ้มเฮ้ยแบบเออพูดน่ะ
โอ้ป่าธรรมชาติพี่น้องมึง
โอ้ยบ่สมศักดิ์ศรีไหมฮะ
เฮ้ ใหญ่พอบันกันเลยครับพี่น้อง
โอ้ยเป็นยังไงบัดโอ้ โอ้ยบ่แซ่บเนาะ
อุ้ย
พูดนะครับพูดนะโอ้
ครับโอ้ย
ยพูดนะ
ใหญ่เลยครับพี่น้อง
เออน่ะเอ
เอ้
ยคักคักคัก
อครับขอบคุณครับปาโท
โอ้ ย สุดยอดครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เห็นไป
เอาจักเบรกกันนะเอาจักเบรกกันนะข้ามัน มาเที่ยวมาพี่
สลองสลอง
เออ
เอามันสุดยอด
เออมา
แหมันนี่หรือตัวนี่
มาครับมา
แหมันอ๋อตามสบาย
ทีมงานทำกันมาสามสี่คนเนี่ย
ครับผม มาแต่ใส่นะนะ
มาอุบลครับอุบลอุบลครับ
อุบลเตะเอาครับผมมามาแต่อุบล โอ้คักคักมือนี้ครับผมถ้าปิดคนเต็มน้องคือสิมันกว่านี้เนาะ
มันมัน
แต่ว่าซับนี้ก็เอาละ เพิ่นเลือกบางๆเอาป่าธรรมชาติมันหลาย เอา ไม่ฝุ่นครับพี่น้องคนหลายอยู่ แต่ว่า ยังไงล่ะ คนบ่ทั่วน้องครับพี่น้องเอ้ยน้องนี่เป็นเงาๆไปฝุ่น ปลาข้อใหญ่ โอ้ขี้ไข่น้ำหลายเนาะ หวานยาก เอ้ย คันบ่มีขี้ไข่น้ำมันก็ห้าวง่ายเนาะ ไม่ห้าวบาดใดก็ติดว่ามันสิเบิดบาดนี้ พี่น้องเอ้ยเบิ่งดู เมื่อยย้อนนี่แล้วมันหนัก <laughs> หนักป่าบ่ว่าเด้ติ <laughs> หนักเท่าเนี่ย นี่แหละปลาก็เป็นปลาสลิดแหละพี่น้องปลาธรรมชาติกับปลาเข็งเนาะปลาข้อ ปลาขาวสร้อยครับพี่น้อง
แห้งถือแห้งหลาย
ผมมา บ้านนาสวนครับผม ครับอีสานบ้านนาสวนครับ อ่า ช่องบ้านนาสวนครับผม ครับผมอีสานบ้านนาสวนครับไปเบิ่งเลยครับ อ่า ติดตามฝากฝากน้องไหม โอ้อันนั้นเป็นปลาตองเนาะลูกมันโอ้ปลาแพร่ตัวแล้วตัวเนี่ย มันปลาปลาตองปลาตองบ้านเฮานี่เนาะปลาตองน้อยเนาะ ครับลูกมันครับโอ้ยเดี๋ยวก็ได้ดอกแม่มันครับจังน้อย เดี๋ยวก็ได้
ตัวแม่มันมาลูก
เห็นลูกมันแล้วบ้านนี้เห็นลูกมันแล้วขึ้นฮอดแม่มันโลดบ้านนี้ <laughs> ถ้าเบิ่งบ้านแม่นะ มันต้องมีละแม่มันเป็นบ่โอ้นี่ครับปลาขาวสร้อยครับผม
ดี
แต่ว่าสะดุ้งเขาถือคักสะดุ้ง แม่นแม่นสะดุ้งถือนั่นทางนั้นปลาขาว
แม่นอยู่ป่าบัว
ปลาบัวแต่ว่ามันหก
เจ้าบัววัด
เห็นเพราะเห็นนั่นหน้านั้นเราหอบหอบบัวขึ้นอยู่แต่ว่าปลานี่ถือดีอยู่ คันแหสามเส้นสองเส้น รุ่นนี้ถือดีโพด ปลาบ้อนดีขนาดทั้งนั้น ปลาคนมันตื่นทั้งนี้ไอ้มันเนี่ยมันไปมุมนั้นเนาะมันไปสุดนั่นพอดีได้น้อง เอา ไปเรื่อยๆแล้วหากินน้องธรรมชาติกับจังสี่แล้วเนาะ แบบแนวอีสานบ้านเฮาล่ะครับผม ยังเฮาขึ้นมาเรื่อยๆเบิ่งปลาอย่างนี้ครับติดขึ้นมาน้ำนะครับผมปลาหลายอยู่แต่ว่าเพียงแต่ว่ามีอันขี้ไข่น้ำครับพี่น้อง นี่ลูกปลาตองครับอ้าวเห็นลูกมันแล้วเดี๋ยวแม่มันก็มาครับพี่น้อง เอาพุ่น ทั้งพุ่นห้องตายไวๆอยู่คือป่าครับพี่น้อง เฮ้ยเราคือป่าเอานี่กองเชียร์เนี่ย <laughs> คนน้อย <laughs> คนน้อย
ทุกปีมันหลายกว่านี้เนี่ยคน
อืม
ฝั่งนู้นเต็มมากอก
แต่ว่าเพิ่นไปทางไหนปีนี้เนาะ เอา น้องนี่น้องบ้านยังพ่อ
ฮะ
น้องบ้านยังครับ
เอาน้องบ้านอย่างอันเนี่ย บ้านพันขาง
พันขาง
แม่นพันขาง
พันขางเสลภูมิเนาะ
แม่น
จังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้อง
เอา โอ้
เอา เป็นน้องธรรมชาติเนาะ
ครับ
น้องธรรมชาติครับ เอาลากเอาเลยครับทางนั้นครับลากก็สิได้แต่จากไหนบู้แล้วเนี่ย เอา
ลากไหวก็ดีกันละลากบ่ไหวแล้วจังซั่น
ครับ
เลอะหลาย
แบบนี้ต้องเอาด่างมากัดเอารถเนาะ
แม่
ด่างกัดลากเขาลากเขาไล่